อีทำอะไรอีกนี่
นี่แต่บิวไม่มามันจะได้ก่อก้อย
เขาจะทำอะไรอีกเหรอนี่เอาจะทำอะไรอ่ะนี่
อ๋อ ไอ้เสื้อเลยเสื้ออยากกินอะไรโอ้ยโอ้ยชอบกินโอ้ยเลยกว่า
อ๋อจะกินหอยเหรอ
ชอบกินหน่อย
เลยต้องติดเตาอย่างนี้นานๆแล้วนะไม่เห็นติดเตาแบบนี้นี่
ที่ต้อง
เนี่ยคนดังนะนี่
ดังการเลย
ดัง
<laughs> ดังไว้
ไฟ เออ
นี่เว้ยกลับบ้านทำไมไอ้เนี่ยแม่กินเป็นไหมไม่รู้
แม่เขากินเพเหรอแม่
เออ กลับบ้านไปทำไมไอ้ไหนอ้วกินบ้างนี่ คิดเยอะๆอร่อย
ใช้มือดีแล้วเราไม่ได้ใช้เท้า นะ
อ๋อนึกมันใช่ผัว
<laughs> เออ
เราลงว่าไงลงใจผัวหรือใจ
เออ ใช้ผัวดีกว่า
ดูแล้วน่าจะใจผัวมากกว่า
เออใช้ผัวมากกว่า
จะมีหมูมั้งไม่ใช่ไก่ฉลาดนักหน้าเลย
<laughs> นนคนดังรอกินนี่ อ๋ออันนี้ว่าพี่ชาญว่าสุกแล้ว คนดัง ลืมหลังควาย
ลืมรังควายที่บ้านไม่มีควายเลี้ยง
ฉัน <laughs>
ที่บ้านจีบจามรอ
ไปเสิร์ฟให้คุณชายก่อน
เอีย
เดี๋ยว
มิสเตอร์บิล
Oh, look good, huh?
อันบางอันยังไม่ละลาย
ไม่ละลายเลยมันแห้งเลยมันแข็งไงเพราะนั่นนะเพราะว่ามันความเย็นมัน
Be careful hot
นั่นนะ ต้องกินร้อนๆถึงจะอร่อย
อู้ อู้ อู้อู้อู้
อร่อย
อร่อย
ต้องกินร้อนๆถึงจะอร่อยอ่ะ
อร่อยโอเคอ่ะ หวานเจี๊ยบไหม
หวานเจี๊ยบ
ชีดเดี๋ยวอลังจำคิดจุๆเลย
ยืดไหม อ๋อ
หอมยัง
อีกสักอันไหม
นู่น
นะเอานี่เอา มา หยิบมาอีกสักอันเอากิน
เอาตากล้องลองดู
เอารู้แล้วพี่กินก่อน
หวานไหม หวาน
ชีสยืดยืดเลย เป็นไงผ่าน